อาจารย์พูดไปเลยตอนนี้ผมถ่ายทอดสดผ่าน YouTube แล้ว ลองดู
ครับขอสวัสดี กับ ทุกท่านที่ กำลังติดตาม รับชม กิจกรรมส่งเสริม ชุมชนเข้มแข็ง ที่บ้านห้วยไม้เดื่อ ครับซึ่งวันนี้ จะมีกิจกรรมอยู่3กิจกรรมหลัก ก็คือกิจกรรมการเปิดป้ายหมู่บ้านส่งเสริมรักษาศีลห้า และก็จะมีกิจกรรมบวชป่าชุมชน พร้อมกับ การสร้างถนน2เลน หลังจากที่เราสร้างถนน2เลนก็จะมีการเปิดถนน อย่างเป็นทางการซึ่งทางบ้านห้วยไม้เดื่อ ตำบลเวียง อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย ทางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตเชียงใหม่ได้ ประสานงานกับพระบัณฑิต ที่จบ มหาจุฬาลงกรณ์หรือมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มาประจำที่บ้านห้วยไม้เดือแห่งนี้ ครับ แล้วเราก็ได้ประสานงานว่าหน้าที่ตรงนี้ ก็ควรที่จะ เป็น หมู่บ้านที่เป็นชุมชนเข้มแข็ง ตาม เกณฑ์ตามนโยบายของมหาวิทยาลัย เพราะว่าพระ นั้น มีกิจกรรม เป็นประจำไม่ว่าจะเป็น ทุก